วันนี้ฮะก็สั่งการเร่งด่วน เฮลิคอปเตอร์กระทรวงเกษตรนอกจากขึ้นบินนะส่งถุงยังชีพนะให้กับชาวบ้านแล้ว วันนี้ ยังมีภารกิจช่วยเหลือชีวิตผู้ป่วยสูงอายุสองราย ที่ติดค้างอยู่ในพื้นที่น้ำท่วม หมู่สามตำบลขลุง หลังจากได้รับการประสานว่าผู้ป่วยทั้งสองไม่ได้ฟอกไตมานานกว่าห้าวันแล้วเพราะเส้นทางถูกตัดขาด
ค่ะ
วันนี้ก็สั่งฮอบินฝ่าน้ำท่วมนะฝ่ากระแสฝนฝ่าสายฝนฮะ ผู้ป่วยฟอกไตครับ
อืม
ส่งโรงพยาบาล เนี่ย อันนี้หลังจาก เสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือผู้ป่วยแล้วเนี่ย ก็ยังให้บินสำรวจพื้นที่อำเภอขลุง พื้นที่ประสบภัยอื่นๆเพื่อประเมินสถานการณ์ จะใช้ฮอหย่อนอาหารสิ่งบรรเทาทุกข์นะ นี่ภาพมุมสูงนะฮะ แล้วก็เร่งด่วนตอนนี้ก็คือนะการบัญชาสถานการณ์ในพื้นที่ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าจะอยู่บัญชาการจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
ค่ะ
นะไม่ไปเอาภารกิจอื่นแล้ว นี่นี่ตอนที่พาผู้ป่วยฟอกไตอะ
อืม
นะผู้ป่วยฟอกไตสองท่านใช่ไหมฮะ เนี่ยเป็นสว นะ และปัญหาเร่งด่วนตอนนี้คืออะไรโรงพยาบาลบางแห่งไฟเริ่มดับ
ค่ะ
ผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ป่วยที่ต้องใช้ออกซิเจน อันนี้ต้องเร่งซ่อมระบบไฟลำเลียงผู้ป่วยด้วย นะตามการประเมินของโรงพยาบาลเราก็เข้าไปสนับสนุนเขา เช่นเดียวกับกองทัพทุกเหล่าทัพ นะก็ประสานร่วมกันปภกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงเกษตรนะตั้งศูนย์อพยพเพิ่มเติมที่โรงแรมซิกเนเจอร์ด้วย นี่ฮะ แล้วก็สิ่งของอาหารต่างๆ กองทัพภาคที่สี่นะกระจายเสบียง นะแต่ตอนนี้เรื่องเร่งด่วนก็คือเอาประชาชนออกจากจุดเสี่ยงฮะอพยพออกมา เจ็ตสกีเรือท้องแบนไปไม่ถึงหลายพื้นที่ก็เอาเรือแรงม้าสูงเรือหางยาวชาวประมงแล้วหน่วยซีลก็เข้าไปในพื้นที่
ค่ะ
นี่ครับ แล้วน้ำจากสะเดาเนี่ยมันไหลมาสมทบกับน้ำเดิมในหาดใหญ่น้ำเลยเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เชี่ยวแต่อุตุบอกแล้วว่า วันนี้ฝนจะตกหนักเป็นวันสุดท้ายตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะเริ่มเบาลง ก็จะเร่งให้กรมชลระบายน้ำต่อเนื่อง สามวันน่าจะคลี่คลาย
ค่ะ
นี่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า วันนี้รับผู้ป่วยฟอกไตสองรายส่งโรงพยาบาลปลอดภัย นะแล้วช่วงที่ร่วมประชุม แก้ไขปัญหาน้ำคืออยู่ในพื้นที่